สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐวัฒน์ เอกธีรเศรษฐ์นะครับ ผู้ก่อตั้งศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรน เทคนิควิธีการล้างหลอดเลือดของร่างกายมนุษย์ให้สะอาดเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ <coughs> ต้องใช้หลักทางด้านธรรมชาติบำบัด เข้าไปจัดการโดยตรง ไม่สามารถที่จะใช้วิธีการทางด้านแผนปัจจุบันได้ จะใช้หยูกยา จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เอาไปทำให้หลอดเลือดนั้นสะอาด อันนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นการที่เราจะล้างหลอดเลือดของเราในร่างกายเราให้มีความสะอาด เพื่อเลือดจะได้เดินได้คล่อง ภายในหลอดเลือด ภายในหลอดเลือดนั้นไม่มีอะไรเป็นตะกอนตะกรันมาประกั้น ที่จะทำให้เลือดนั้นไหลเวียนไม่สะดวกนั้น อันนั้นต้องกำจัดออกไปให้หมด <coughs> วิธีการทำได้มีอยู่ ก็คือเรื่องของการใช้หลักการทางด้านโภชนาการบำบัด ดังนั้นการล้างหลอดเลือดเนี่ยจะต้องใช้ควบคู่กันไปกับเรื่องของอาหารที่สำคัญ เรื่องของคุณภาพโปรตีนที่สูง เรื่องของ <coughs> ความสมดุลทางโภชนาการ เทคนิคอย่างหนึ่งสำคัญมากคือต้องเป็นอาหารพลังงานต่ำ เป็นอาหารพลังงานสูงไม่ได้นะครับ <coughs> นั้นเราจะต้องเลี่ยง หรือบริโภคให้น้อยลง อาหารประเภทแป้ง ประเภทน้ำตาล และประเภทไขมัน โดยเฉพาะยิ่งไขมันสัตว์ เพราะว่าวิธีการที่เราจะล้างหลอดเลือดเนี่ย เราจะต้องดึงเอาส่วนของส่วนเกินที่เป็นไขมัน ที่มันเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดเนี่ย ให้มันกระจายตัวออกมา ปริมาณไขมันก้อนที่มันเกาะอยู่นั้น ให้ให้มันมีขนาดเล็กลง เมื่อขนาดเล็กลงแล้ว <coughs> เราจะพบว่าส่วนที่เกาะอยู่ในผิวของหลอดเลือดภายในเนี่ย <coughs> มันไม่ใช่มีไขมันอย่างเดียว แต่มันยังมีเกล็ดเลือด มันยังมีแคลเซียม มันยังมีสารอื่นๆ ที่เป็นสารอินทรีย์ ที่มันปะปนมาในระบบเลือดเนี่ยนะ โดยไขมันที่เป็นตัวที่เกาะหลอดเลือดเนี่ย มันเป็นเหมือนเป็นกาว เป็นกาวที่จับไอสารต่างๆพวกนี้รวมไว้ด้วยกัน ดังนั้นไอ้ส่วนที่มันเป็นเอ่อส่วนที่ติดอยู่ในหลอดเลือดเนี่ย <coughs> ที่มันโตขึ้นโตขึ้นขยายตัว จนช่องทางเดินเลือดมันเล็กลงเนี่ยนะไอ้ก้อนเนี่ยมันก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ไขมัน สอง เกล็ดเลือด สาม แคลเซียม สี่ มีพวกแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีแมกนีเซียม อะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีสารอินทรีย์อื่นๆด้วยนะครับ โดยมีไขมันเป็นเป็นตัวยึดโยงอยู่ <coughs> ทีนี้ถ้าเผื่อเราสามารถดึงเอาไขมันในหลอดเลือดเนี่ยที่มันเกาะติดอยู่ตามผนังหลอดเลือดเนี่ยนะครับ ให้มันน้อยลง โดยวิธีการก็คือว่าร่างกายจะมีกระบวนการหนึ่งที่ผมจะพูดให้ฟังก็คืออะไร เป็นกระบวนการที่ดึงเอาไขมันออกจากร่างกาย ดึงเอาไปเพื่ออะไร เพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงาน เพื่อให้ไขมันนั้นมันมีปริมาณลดลงลดลง นะครับ การที่เราดึงไขมันออกมาได้เนี่ย เมื่อก้อนไขมันในหลอดเลือดมันน้อยลงน้อยลง ไอ้ส่วนที่มันถูกยึดโยงอยู่พวกแคลเซียมแมกนีเซียมพวกเกล็ดเลือดพวกต่างๆพวกนี้ ตะกอนตะกรันเนี่ยมันก็จะไม่มีกาวเป็นตัวเชื่อม มันก็จะแตกออกไป นะครับ แล้วก็ถูกจำกัดออกจากร่างกายโดยอัตโนมัติ นี่คือวิธีการที่เราจะทำให้หลอดเลือดเราสะอาดขึ้นนะครับ ทีนี้นอกจากอาหารที่ผมพูดไปแล้วนั่นนะฮะ ที่มีโปรตีนคุณภาพสูงมีไขมัน เอ่อมีเป็นอาหารพลังงานต่ำ นะฮะแล้วก็มี เลี่ยงการกินน้ำตาลแป้งไขมันแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเป็นอาหารที่มีอีกหน้าที่หนึ่งที่จะต้องทำคือเป็นอาหารที่ใช้กระตุ้น ให้ตับของเรา สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องทำให้ตับของเราตื่นตัว <coughs> ให้ตับแข็งแรง ให้ตับมีความสามารถในการทำงานตามฟังก์ชันของตับ ทุกประการเนี่ยให้ครบถ้วนเลย อันนี้สำคัญมาก ดังนั้นการที่เราจะจัดการเรื่องของการล้างหลอดเลือด ข้อที่หนึ่ง <coughs> โภชนาการต้องสมบูรณ์แบบ ข้อที่สองอารมณ์ต้องดี นะอารมณ์ต้องดีนี่สำคัญ ข้อที่หนึ่งอาหารสมบูรณ์แบบที่ผมพูดแล้วเป็นอาหารที่หนึ่งมี คุณภาพโปรตีนสูง แต่ปริมาณไม่ต้องเยอะนะ ปริมาณไม่ต้องเยอะแต่คุณภาพโปรตีนต้องสูงหมายความว่าต้องมีกรดอะมิโนจำเป็นกับไม่จำเป็นครบถ้วน ต้องมีโปรตีนหลักต้องมี องค์ประกอบของอื่นๆที่สามารถดึงเอาโปรตีนไปใช้ ในการฟื้นฟู ร่างกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับซึ่งอันนี้ซีเกรนเราทำทำให้อยู่แล้วนะฮะเราทำให้อยู่แล้ว ต่อมาต้องเป็นอาหารพลังงานต่ำ <coughs> อาหารพลังงานต่ำเพื่ออะไรเพื่อจะให้ร่างกายทั้งหมดเนี่ย <coughs> มัน ให้ขาดพลังงาน ให้ร่างกายขาดพลังงานเนื่องจากเป็นอาหารพลังงานต่ำใช่ไหม เมื่อใช้ไปใช้ไปร่างกายเริ่มใช้พลังงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆพลังงานร่างกายก็เริ่มลดลงลดลงจากอาหารนะครับพลังงานจากอาหารเริ่มลดลงจนร่างกายไม่พอใช้ เมื่อไม่พอใช้ร่างกายก็จะดึงอาหารดึงสารต่างๆในร่างกายที่สามารถนำมาเป็นพลังงานได้ มีอยู่สองแบบ สองอย่าง หนึ่งไขมัน สองกล้ามเนื้อ แต่ตราบใดที่มีไขมันเยอะอยู่เยอะ ร่างกายจะไม่ดึงกล้ามเนื้อเป็นพลังงาน ร่างกายจะดึงเอาไขมันก่อน นั่นแหละครับคือโอกาสทองที่จะสามารถดึงเอาไอ้ไขมันที่มันเกาะอยู่ใน ผนังหลอดเลือดนี่แหละ ร่างกายดึงออกมาใช้เป็นพลังงานได้ แล้วก็ทำให้ไอ้ส่วนที่มันเกาะติดอยู่กับไขมันในหลอดเลือดนั้น มันก็แตกกระจายไปด้วย ทำให้หลอดเลือดนั้นโปร่งทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น นะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นเทคนิค ทางด้านโภชนาการ อันที่สองคืออารมณ์ ทำไมต้องอารมณ์ดี <coughs> คนที่จะล้างหลอดเลือดต้องอารมณ์ดี เพราะว่า อารมณ์เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ เกิดการกระตุ้นให้ตับของเรานั้นสร้างคอเลสเตอรอลได้ ถ้าในกรณีที่เรา มีความเครียด มีความกังวล มีความกดดัน เป็นคนที่มีลักษณะเป็นสมบูรณ์แบบ ตรงเป๊ะ เจ้าระเบียบวินัยตรงเวลามากเกินไปอะไรพวกนี้นะ หรือเป็นคนมักขี้โมโห ขี้โกรธน้อยใจ <coughs> คิดมาก เก็บกด ชอบดึงเอาอดีตขึ้นมาฝัน มาปรุงแต่งให้เป็นความทุกข์ต่างๆ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าความเครียด ดังนั้นถ้าเกิดเราเกิดความเครียดแล้วเนี่ย ตับของเรา จะรับรู้อารมณ์นี้ แล้วเมื่อเกิดความเครียดมากขึ้นมากขึ้น ตับก็จะเอาอารมณ์นี้แหละเป็นตัวกระตุ้นให้ตับเขาเองเนี่ย ผลิต ไขมันคอเลสเตอรอลเข้าสู่กระแสเลือดมากขึ้นมากขึ้น นี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ทำให้ต้องควบคุมอารมณ์ด้วย เพื่อให้ตับของเรานั้นอยู่ในสภาวะที่ทำหน้าที่ในการสร้างคอเลสเตอรอลแบบพอดีพอดีแบบสมดุล เพื่อให้ร่างกายนั้นเอาคอเลสเตอรอลเนี่ยไปใช้เป็นวัตถุดิบ ในการสร้างเซลล์ในการสร้างฮอร์โมนต่างๆอย่างปกติ โดยที่ไม่มีคอเลสเตอรอลส่วนเกิน ดังนั้นเราก็ต้องดูระดับของคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย อยู่ในเกณฑ์ประมาณสักสองร้อย สองร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ กำลังดี และยิ่งทำให้ถ้าให้ตัวไขมันดี เอช ดี แอล สูงด้วยแล้ว อันนี้โอ้ยิ่งดีใหญ่เลย วิเศษเลย นั่นแหละครับ นี่คือ สิ่งที่จะต้องปรุงแต่งเรื่องอารมณ์ ให้เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนร่าเริง เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ต้องทำแบบอารมณ์เชิงบวก โดยที่ไม่มีอะไรเป็น สิ่งซ่อนอยู่ภายในนะ จะต้องทำแบบตรงๆ ตรงไปตรงมา ไม่ใช่ว่าอารมณ์หน้าตาละลื่น ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ภายในนี่ทุกข์ระทมเหลือเกิน อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ต้อง ต้องเป็นคนอารมณ์ดีอย่างทั้งจากภายในและภายนอก เพื่อทำให้ตับของเรานั้น สามารถสังเคราะห์คอเลสเตอรอลออกมาได้อย่างเป็นปกติ จะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการล้างหลอดเลือด สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ผมพูดเรื่องตับ ก็คือเรื่องของการล้างหลอดเลือดนี่แหละ เกี่ยวข้องกับตับโดยตรง เพราะตับเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ ในการ จัดการทุกอย่างในร่างกายนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะพูดตรงนี้ก็คือเรื่องของตับทำหน้าที่ในการขับของเสีย ออกจากร่างกาย นั่นคือ หลอดเลือดที่มันอุดตันอยู่เนี่ย ต้องทำให้ตับแข็งแรง ดังนั้นอาหารของเราของซีเกรนเราที่ผลิตออกมานอกจากเป็นอาหารที่ มีโปรตีนคุณภาพสูงแล้ว เป็นอาหารครบหมู่แล้ว เป็นพลังงานต่ำแล้ว เป็นอาหารฟื้นฟูตับด้วยนะครับ มีคุณสมบัติครบถ้วนในอาหารธัญพืชของซีเกรนทุกสูตร ทานเป็นประจำแล้วตับของเราจะแข็งแรงสดชื่น อันนี้เป็นความจำเป็น เพราะว่ามันเกิดความราบรื่น <coughs> ในการที่จะสั่งการให้ดึงเอาไขมัน ในหลอดเลือดที่มันเกาะติดอยู่ในผนังหลอดเลือดนี้ออกมาเป็นพลังงานได้ ตับต้องแข็งแรง ตับต้องสดชื่น ตับต้องไม่มีปัญหา นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยหลักโภชนาการ ผมว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละที่จะต้องเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการในการล้างหลอดเลือด ถ้าเผื่อเรามีอาหารที่ดีนะครับขอให้เป็นอาหารที่มาจากซีเกรนอันนี้ชัวร์เลยเพราะว่าเรา ทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่ช่วยให้ตับทุกคนแข็งแรงทั้งนั้น อาหารดี สมบูรณ์แบบตามสีของซีเกรนตับแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็น้ำหนักตัวจะต้องไม่เกิน นะ คนที่อ้วนอยู่เมื่อกินอาหารล้างพิษตับเมื่อกินอาหารของซีเกรนแล้วที่ในการล้างหลอดเลือดแล้ว มันจะมี คุณสมบัติพิเศษที่แถมให้ด้วยก็คือเรื่องของการ ลดน้ำหนักตัวโดยอัตโนมัติเลย ทานไปเรื่อยๆแล้วน้ำหนักตัวก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆ เข้าสู่กระบวนการล้างพิษ เข้าสู่กระบวนการล้างหลอดเลือดอย่างสมบูรณ์แบบ นะครับ เนี่ยครับก็คือสิ่งที่ผมมาฝากในวันนี้เรื่องของ <coughs> วิธีการที่เราจะ ปฏิบัติเพื่อทำความสะอาดหลอดเลือดให้สะอาดไม่เกิดอุดตัน ทำไมถึงต้องล้างหลอดเลือด เหตุผลเพราะว่า <coughs> โรคทั้งปวง <coughs> ที่เกิดขึ้นกับเรา โดยเฉพาะโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อแต่เป็นโรคซึ่งเกิดจากพฤติกรรมของเราจากการกินจากการคิดจากการใช้ชีวิตประจำวันไม่ปกติ เกิดโรคได้ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นโรคที่เกิดจาก <coughs> ปัญหาเกิดจากหลอดเลือด ไม่สามารถเป็นช่องทางให้เลือดนำไปเลี้ยง ทุกอวัยวะได้อย่างสมบูรณ์แบบจึงเกิดเรื่องขึ้นตรงนี้แหละครับ ตัวอย่างเช่นโรคไตเสื่อม โรคไตเสื่อมคือโรคที่ไตขาดเลือดนะครับ ไตไม่สามารถที่จะนำเลือดไปเลี้ยง ในส่วนของ ศูนย์กรองไต <coughs> ที่อยู่ลึกๆในไตซึ่งเป็นเป็นเซลล์ที่ละเอียดอ่อนมาก หลอดเลือดบริเวณนั้นเป็นหลอดเลือดฝอย เรียกเรียกเป็น capillary เป็นหลอดเลือดฝอยที่มีขนาดบางเส้นเนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ต้องใช้กล้องขยายกล้องจุลทรรศน์ขยาย ที่เรียกเป็นกล้องสเตอริโอ กล้องสเตอริโอนี่มันมีความสามารถในการขยายได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เท่า จึงจะสามารถเห็นหลอดเลือด capillary นั้นได้ แล้วเลือดที่ไหลเวียนไปในหลอดเลือดเหล่านี้ เป็นเลือดแดงนี่เรียงหนึ่งนะครับ เรียงหนึ่งเข้าไปเพราะช่องมันแคบมาก ช่องของหลอดเลือดพวกนี้ โตกว่าหลอดเลือดแดงเอ้ยโตกว่าเลือดแดงนิดเดียวเอง นี่แหละครับส่วนนี้ถ้ามันเกิด อุดตันหรือเลือดไหลเวียนผ่านหลอดเลือดนี้ไม่ได้นั่นแหละครับ หน่วยกรองไตเสร็จเลย ขาดเลือดขาดออกซิเจนขาดอาหารไปเลี้ยง เซลล์ของหน่วยกรองไตตรงนี้จึงค่อยๆ ปล่อยตายไปตายไปตายไป ก็เกิดภาวะไตเสื่อม นี่แหละครับจึงเป็น สิ่งสำคัญที่ผมจะพูดถึงเรื่องของการล้างหลอดเลือดเนี่ยว่าทำไมต้องทำ ทำเพราะว่ารักษาไตให้มีเลือดไปเลี้ยงได้อย่างเป็นปกติตลอดชีวิตเนี่ยตลอดชีวิตนะนี่คือสิ่งสำคัญเพื่อไตจะได้ไม่เสื่อม ไตเขาได้ทำหน้าที่ให้เรา กำจัดของเสียให้ออกจากร่างกายเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรืออาจจะร่วงโรยไปอาจจะเสื่อมไปบ้างเล็กน้อยตามอายุขัยไม่เป็นไร แต่เขาก็ยังอยู่กับเราได้อย่างเป็นปกติโดยที่ไม่มีอาการของโรคไตเลย ตลอดชีวิตไม่ว่าเราจะอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หรือหนึ่งร้อยก็แล้วแต่ นะครับ นี่ครับก็คือความจำเป็น ของการต้องล้างหลอดเลือด อีกปัญหาหนึ่งที่เป็นตัวอย่างคือเรื่องหัวใจอันนี้ชัดเจน คนที่เป็นโรคหัวใจก็คือหัวใจมันไม่มีเลือดไปเลี้ยงเพียงพอ พูดง่ายๆคือหัวใจขาดเลือดนั่นแหละนะครับ <coughs> เพราะว่าหลอดเลือดที่จะนำเลือดไปเลี้ยง เข้าสู่หัวใจมันเกิดอุดตัน เนื่องจากมีก้อนไปเคลือบอยู่หรือไปก่อตัวอยู่ในผนังหลอดเลือดภายใน ก้อนนี้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นทำให้ช่องที่เลือดต้องไหลผ่านมันเล็กลงเล็กลงเล็กลงนี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องต้องล้างหลอดเลือดก็เพราะว่าทำให้ หลอดเลือดส่วนนี้มันจะได้ ไม่มีอะไรมามากีดขวางได้ทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้อย่างปกติ สมองก็เช่นเดียวกัน คนที่มีความอาการสโตรกต่างๆนะครับมีมือไม้อ่อนแรงเป็นอัมพฤกษ์ก็ดีหรือถ้าเกิดเต็มขั้นเป็นอัมพาตไปเลยก็ดีเนี่ยก็เกิดจาก เลือดอุดตันทั้งนั้นนะครับ ไม่แตกก็อุดตันแต่ส่วนใหญ่จะอุดตันเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วสิ่งพวกนี้มันไม่มีบอกไม่บอกเหตุล่วงหน้านะฮะมันเป็นแล้วปุ๊บเป็นเลยนะ วูบไปเลย ล้มตึงหงายผึ่งไปเลย นี่นะครับก็คือส่วนที่ ผมก็จะบอกว่าการล้างหลอดเลือด มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีอายุตั้งแต่สี่สิบปีขึ้นไป จะต้องให้ความสำคัญเรื่องกระบวนการล้างหลอดเลือดด้วยการจัดการเรื่องอาหารการกิน จัดการเรื่องของอารมณ์ แล้วก็จัดการเรื่องของออกกำลังกาย ถ้าเมื่อท่านทำได้ ก็จะเป็นสิ่งที่จะป้องกันตัวท่านเอง ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องป่วย นะครับอารมณ์แจ่มใสตับแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงหลอดเลือดโปร่งใส เลือดไหลเวียนผ่านหลอดเลือดทุกเส้น ได้อย่างปลอดโปร่ง นะครับ ผลิตภัณฑ์ของซีเกรนที่เราจะ <coughs> นำมาเสนอมีสามตัว เป็นอาหารในการใช้ในการล้างหลอดเลือด <coughs> ตัวที่หนึ่ง <coughs> ก็คืออาหารทดแทนที่ชื่อว่า ซีเกรนโปร นะครับ เป็นอาหารธัญพืชที่มีคุณสมบัติในการ ฟื้นฟูเชิงลึกได้ ฟื้นฟูเชิงลึกหมายความว่าใครที่มีปัญหาสุขภาพโดยมีโรคประจำตัวเยอะ อาจจะมากกว่าหนึ่งโรคเช่นเป็นเบาหวานก็เป็นอ้วนก็อ้วน ไขมันก็สูงความดันก็มี ไตก็เริ่มเสื่อม เนี่ยห้าโรคแล้วนะ ในคนเดียวกัน เนี่ยครับ ถ้าเผื่อเราใช้อาหารของเราที่เป็นอาหารทดแทนที่เหมาะสมเนี่ย เราก็สามารถที่จะจัดการกับห้าโรคนี้ได้พร้อมๆกันเปรียบเสมือนทั้งห้าโรคนี้เป็นโรคเดียวกัน ด้วยการฟื้นฟูด้วยการหลักการใช้โภชนาการ ก็คือซีเกนโปรนะครับ ตัวที่สองที่เราต้องใช้คือเป็นโปรตีนพิเศษเป็นโปรตีนชนิดเม็ด ชื่อว่า <coughs> อะมิโนไบซีเกรน เป็นกรดอะมิโนจำเป็น เก้า ชนิดอยู่ในลักษณะของเม็ดนะครับ แล้วก็ให้ทานพร้อมกับซีเกนโปรเนี่ย ครั้งละสองเม็ด เช้า สอง เม็ด เย็น สอง เม็ด นั่นหมายความว่าท่านต้องชงซีเกนโปรทานแทนอาหารวันละสองมื้อ เช้า หนึ่ง มื้อ เย็น หนึ่ง มื้อ ทุกครั้งตามด้วยแอมโนไบซีเกรนครั้งละสองเม็ด อันที่สองนะ ต่อมาอันที่สามสุดท้ายก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งของกรดอะมิโนจำเป็น ชื่อว่า แอล-อาร์จินีน แอล-อาร์จินีน ทานวันละหกเม็ดนะก็คือเช้า สอง เม็ดพร้อมกับซีเกนโปรแหละ แล้วก็เย็นด้วย แล้วก็แถมเพิ่มอีกมื้อหนึ่งก็คือมื้อกลางวัน กลางวันที่ท่านทานอาหารปกติ เสร็จแล้วก็ทาน แอล-อาร์จินีน เพิ่มอีกสองเม็ดด้วย ก็รวมกันเป็นหกเม็ด ตัว แอล-อาร์จินีน นี้ก็จะช่วยในเรื่องของ การขยายหลอดเลือด นะครับ ตัวไนตริกออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากการกิน แอล-อาร์จินีน ทำให้หลอดเลือดขยายตัว ยิ่งขยายตัวด้วย แล้วก็โภชนาการเราทำหน้าที่ในการล้างหลอดเลือดด้วย โอ้พิเศษเลย นะฮะ นอกจากนั้น แอล-อาร์จินีน ยังช่วยในการเพิ่มออกซิเจน และสุดท้ายที่ดีมากคือ แอล-อาร์จินีน ช่วยกระตุ้นในการสร้างโกรทฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนจากสมอง หลั่งออกมาในขณะที่เรานอนหลับตอนกลางคืนเพื่อซ่อมร่างกายเราทั้งระบบ คนเรานี่มีการซ่อมร่างกายทุกวันนะครับ ไม่เหมือนรถนะ รถนี่หมื่นกิโลทีเข้าอู่ทีใช่ไหมเพื่อซ่อมนู่นนี่นั่นเพื่อเช็คสภาพ แต่มนุษย์ไม่ใช่ มนุษย์ต้องเข้าศูนย์ทุกคืน ซ่อมทุกวัน สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาทุกวันในร่างกายเรา เพื่อชดเชยสิ่งที่มันสูญเสียไป โกรทฮอร์โมนจะเป็นตัวนำ เป็นฮอร์โมนนำที่สามารถทำให้โปรตีนทั้งหมดในร่างกายที่เรา กินเข้าไปจากอาหารที่ดีเนี่ย พาโปรตีนพาสารอาหารอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยไปเป็นวัตถุดิบหรือเป็น spare part หรือเป็นอะไร ไปซ่อมทุกอย่างในร่างกายให้เกิดความสมบูรณ์ ถ้าใคร growth hormone หลั่งดี แล้วก็โภชนาการดี แล้วก็หลับลึกได้ดีทุกวัน ก็จะทำให้การซ่อมนั้นเต็มประสิทธิภาพ ตื่นเช้ามาสดชื่น นะนี่คือสิ่งที่จะเป็นบอก ให้รู้ว่า growth hormone หลั่งดีนะครับ ตื่นเช้ามาสดชื่น ตาใสตาแป๋ว สมองปลอดโปร่งร่างกายกระฉับกระเฉงนะฮะ ส่วนแอมโนไบซิเกรนที่พูดถึงเป็นโปรตีนพิเศษนั้นก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ให้กับร่างกายเรา สำคัญมาก เพราะคนเราทุกวันนี้เนี่ยการกินอาหารที่มีโปรตีนสมบูรณ์ให้กับร่างกายได้เนี่ยนะแต่การกินนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ย โปรตีนสมบูรณ์เกิดขึ้นได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ รู้ละ แต่ถ้าเผื่อเรากินกรดอะมิโนจำเป็น ตัวแอมโนไบซิเกรนเข้าไปด้วยนะครับเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดเนี่ยร่วมกันกับอาหารซีเกนโปร มันจะเข้าไปทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ขึ้นในร่างกายเราเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามีโปรตีนสมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะหลับดี หลับลึกหลับสบาย พักผ่อนเพียงพอ สอง กำลังวังชาของเรา จะขึ้นมาสดชื่นแข็งแรง แล้วมันก็จะเป็นแนวทางแนวทางในการกับกิน แอล-อาร์จินีน นะฮะ เราเลือกขยายตัวด้วย เพิ่มออกซิเจนด้วย ในขณะที่แอมโมไบซีเกรนช่วยเรื่องของการเพิ่มกำลังเริ่มเพิ่มพลังงานในร่างกายเพิ่มขึ้น นี่แหละครับจึงเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการ ดึงเอาส่วนเกิน ก็คือคอเลสเตอรอลที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงาน เพื่อทำหน้าที่ล้าง ให้หลอดเลือดนั้นสะอาด นะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นอาหารที่วิเศษสุดเลยที่ ซีเกรนเราคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ผลิตขึ้นมาแล้วก็ใช้งานแล้วนะครับ อย่างได้ผล ทีนี้มาขั้นสุดท้ายว่าล้างหลอดเลือดด้วยอาหาร สาม อย่างของซีเกรนเนี่ยนะจะมีซีเกรนโปรมีอะมิโนไบซีเกรนแล้วก็มี แอล-อาร์จินีนเนี่ย นานไหมกว่าเราจะสามารถล้าง หลอดเลือดให้สะอาดได้ เพราะการล้างหลอดเลือดสะอาดได้เนี่ย มันมันบอกไม่ได้นะว่าสะอาดมันเข้าไปเห็นไม่ได้ แต่มันบอกจากอาการ กับบอกจากค่าเลือดที่เราตรวจ เบ็ดเสร็จแล้วผมให้เวลาหกเดือน นะครับใช้อาหารเนี่ยเต็มที่ คุมอารมณ์ให้ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอหกเดือน หกเดือนท่านจะมีหลอดเลือดใหม่ ทั่วร่างกาย แล้วโรคภัยต่างๆที่ท่านเป็นอยู่อะไรอยู่ต่างๆโรคนู่นนิดนี่หน่อยห้าโรคอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย มันจะหายไปเลย ท่านก็เลยกลายกลับมาเป็นคนสูงอายุที่มีความสุขสบาย ไม่มีโรคประจำตัว แข็งแรงสมบูรณ์อารมณ์ดีหลับสบายกินอิ่มนอนหลับ แค่นี้ก็เท่ากับว่าท่านได้ขึ้นสวรรค์ก่อนตายแล้ว นะครับ ไม่เหมือนคนคนแก่ทั่วๆไปที่ พออายุหกสิบไปแล้วเจ็ดสิบไปแล้ว ทุกโรคมาหมดเลยนะ ต้องไปโรงพยาบาลทุกวันไอ้ทุกสองเดือนทุกสามเดือนพบหมอกินยาต้องสแกนนู่นต้องผ่านี่ต้อง จิ้มนู่นจิ้มนี่ไปเงินก็จ่ายไปสิ หรือไม่จ่ายรัฐจ่ายก็โอเคอะ มันก็เป็นภาษีของเราอะนะแต่ว่ามันก็ทำให้ชีวิตมันขาดความสุข เพราะว่าเรามีปัญหา หมอนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนในครอบครัวของท่านนะ <laughs> ที่จะต้องมาดูแลท่าน ชีวิตแบบนี้ผมไม่เอานะ ผมไม่เอา ขาดอิสรภาพ แล้วก็จะทำนู่นนี่นั่นต่างๆมันมีขีดจำกัดหมดเลย ไม่มีความสุขเลย ดังนั้นเรามาล้างหลอดเลือดดีกว่าครับ นะฮะมาล้างหลอดเลือดกันเพื่อที่จะทำให้ คุณภาพชีวิตของเรานั้นสมบูรณ์แบบเป็นมนุษย์เต็มขั้น มีความสุข จนวันตายเลย ตายแบบธรรมชาตินะครับหลับไปเอง โดยที่ไม่มีอาการเจ็บป่วย ถึงเวลาที่จะต้องจากไปก็จากไปอย่างความสงบด้วยจิตใจที่เบิกบาน ที่เราสร้างมาดีแล้ว อันนี้แหละครับเป็นสุดยอดของ การเกิดมาเป็นคนเกิดมาเป็นมนุษย์อยากจะให้ทุกคน อยู่ในสภาวะแบบนี้ ผมจึงเอาสิ่งดีๆนี้มาฝาก ดังนั้นท่านสนใจในการ เริ่มต้นในการใช้อาหารเพื่อล้างหลอดเลือด แล้วก็ปรับอารมณ์ด้วย หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ ก็ โทรศัพท์มาหรือส่งไลน์มาหรือ มาพบผมที่ศูนย์ซีเกรนที่นี่นะครับยินดีที่จะคุยยินดีที่จะให้ข้อมูล แล้วก็ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของท่าน โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราพากันเป็นคนที่มีความสุขมีสุขภาพดีสมบูรณ์หลอดเลือดสะอาดกัน ตลอดชีวิตดีไหมนะนี่คือคำชวนของผมนะ ดังนั้นอยากจะให้ทุกๆท่านได้ ดูคลิปนี้ บ่อยๆแล้วก็กระจายคลิปนี้ไปให้ ญาติมิตรสหายของท่านได้ดูได้ชมกัน แล้วก็นั่งดูนั่งชมกันดูแล้วดูอีกซ้ำๆ ก็จะได้คติเตือนใจอยากจะมีสุขภาพดี อยากจะมีหลอดเลือดที่ดี ก็ต้องใช้อาหาร ของซีเกรนสามแบบซีเกรนโปรอะมิโนไบซีเกรนแล้วก็ แอล-อาร์จินีนนะครับกับข้อปฏิบัติอื่นๆที่ไม่ที่มีไม่เยอะ ทำง่ายๆนะครับ ติดต่อผมมาครับเดี๋ยวผมจะ ดูแลให้ ฝากไว้นะครับหวังว่าทุกๆท่านก็จะมาเป็นเพื่อนกับผมนะให้ผมดูแล ชีวิตให้ดูแลสุขภาพให้ดูแลเรื่องอาหารการกินให้เพื่อทุกคนจะได้มีความสุขตลอดชีวิต โดยไม่เจ็บป่วยไม่ใช้ยาไม่ต้องไปหาหมอที่ไหนนะครับ ฝากไว้นะครับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ